สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการ chocgo World's Timeline กันเป็นประจำนะครับสำหรับใครก็ตามที่กำลังมีความคิดว่าจะเริ่มต้นใหม่ แต่ว่าบางทีบางครั้งยังมีสิ่งบางสิ่งที่ยังคงฝังใจเราเอาไว้อยู่นะครับ วันนี้ผมได้หยิบยกเอาโพสต์ดีๆ ที่มีคนมาโพสต์เอาไว้เป็นข้อคิดสั้นๆนะครับ แต่กินใจมาฝากกับทุกๆคนนะครับ กล่าวเอาไว้ว่าอดีตนั้นทำร้ายเราได้เพียงแค่ความทรงจำ เป็นกำลังใจกับทุกๆคนเสมอนะครับสำหรับในวันนี้นั้นเรามีโพสต์อะไรดีๆที่น่าสนใจนั้นไปติดตามรับชมกันได้เช่นเคยครับ ใครก็ตามที่กำลังมองหาเพื่อนคนรู้ใจแบบส่วนตัวนะครับ ขอเชิญที่นี่เลยครับ Gocupid ฟังก์ชันใหม่ของ chocgo dot com ของเรานะครับ เพื่อนๆจำนวนมากรอคุณอยู่ครับ สำหรับโพสต์ต่อไปนะนะครับ เรื่องการรับประทานอาหารเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากหลายๆคนอาจจะไม่ทราบนะครับ ว่าอาหารชนิดไหนย่อยยากนะครับ พิมพ์ search คำนี้เลยครับ อาหารชนิดไหนย่อยยากที่สุด ไม่น่าเชื่อนะครับ ไอศครีมหรือมันบดที่เรามองดูแล้วว่าน่าจะเป็นอาหารที่ย่อยง่ายๆ แต่ในความเป็นจริงแล้วกลับย่อยยาก ส่วนจะมีอาหารอะไรที่ย่อยยากนั้น เข้าไปดูที่โพสต์นี้นี้ได้เลยนะครับ โพสต์โดยคุณ Champaign ครับ โพสต์ต่อไปนั้นอีกไม่กี่วันนะครับ ก็จะถึงเทศกาลวันตรุษจีนนะครับ ความเชื่อของคนจีนนั้นมีมากมายหลากหลายนะครับ เช่นมีความเชื่อว่าห้ามซื้อรองเท้าใหม่ เพราะว่ารองเท้านั้นมีลักษณะของการออกเสียงคล้ายๆกับการถอนหายใจนะครับ หรือว่า ห้ามเข้าไปในห้องนอนของคนอื่น เพราะถือว่าจะเป็นโชคร้ายนะครับ ส่วนที่ว่า จะมีข้อห้ามอะไรนั้นไปสามารถติดตามที่โพสต์นี้ได้เลยนะครับ พิมพ์ search คำว่า สิบสอง ข้อห้ามที่ไม่ควรทำในวันตรุษจีนนะครับ โพสต์โดยคุณ Gorbua Thai Dance ครับ โพสต์ต่อไปนั้นโพสต์นี้เหมาะสำหรับคุณแม่บ้านทั้งหลายนะครับ พิมพ์ search คำนี้เลยครับ ซักผ้าขาวด้วยสไปรท์นะครับ เทคนิคง่ายๆนำสไปรท์นะครับ ขวดเดียวผสมผงซักฟอกนิดหน่อยนะครับ แช่ทิ้งเอาไว้สักหนึ่งคืนตื่นเช้ามาเสื้อผ้าจะกลับขาวเป็นใหม่นะครับ ส่วนที่ว่าจะมีวิธีในการทำอย่างไรนั้น พิมพ์ search คำนี้เลยครับ ซักผ้าขาวด้วยสไปรท์นะครับ โพสต์ดีๆนี้โดยคุณเด็กน้อยครับ โพสต์ต่อไปนั้นใครที่กำลังมองหานะครับ ธุรกิจหรือว่าจะทำเป็นงานอดิเรกนะครับ จะไปขายของในตลาดนัดให้รุ่งทำอย่างไรพิมพ์ search คำนี้เลยครับ กลยุทธ์เด็ดขายของในตลาดนัดให้รุ่งนะครับ หลาย ๆ อย่างที่เราจะเห็นในข้อมูลนี้ เช่นว่าการขายอาหารเรามีหลักเกณฑ์ในการพิจารณาอย่างไร พวกเสื้อผ้า gift shop เราจะสามารถประเมินตลาดหรือประเมินลูกค้าได้อย่างไรนะครับ พิมพ์เข้าไปดูที่โพสต์นี้ได้เลยครับ โพสต์โดยคุณมินนี่ครับ โพสต์ต่อไปนั้นกระทู้นี้น่าสนใจมากๆนะครับสำหรับใครที่แต่งงานแล้วค้นพบบางสิ่งว่าเมื่อสามีเป็นเกย์ทำอย่างไรดีคะพิมพ์ search ที่นี่เลยนะครับเมื่อสามีเป็นเกย์ทำอย่างไรดีคะจากที่ผมอ่านข้อมูลมาแล้วเนี่ยมีช่วงประโยคหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจนะครับคือเขาบอกบอกว่าถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้เป็นสามีที่ดีอีกต่อไปแต่เขาก็ยังสามารถเป็นพ่อและก็เป็นเพื่อนที่ดีได้ ส่วนที่ว่าจะมี ข้อมูลรายละเอียดอย่างไรนะครับเข้าไปดูที่โพสต์นี้ได้เลยนะครับข้อมูลนี้โดยคุณ Gorbua Thai Dance ครับ ส่วนโพสต์สุดท้ายในวันนี้นะครับกลับมาอีกแล้วครับฟังเรื่องผีสยองสยองน่ากลัวนะครับ Shock Skull Radio เรื่องเล่าหลังความตายนะครับพิมพ์ search คำนี้เลยครับ ชื่อหัวข้อว่ากูเห็นคนเดียวหรือเปล่าเป็นเรื่องราวความจริงที่เกิดขึ้นนะครับของคุณสตีฟนะครับในเรื่องที่ว่าเห็นงูครับแต่ว่าการเห็นงูตรงนั้นเนี่ยปรากฏขึ้นให้เห็นเฉพาะเขาเพียงคนเดียวส่วนที่ว่ามีเรื่องราวสยองสยองอะไรนั้นไปติดตามดูได้ที่โพสต์นี้เลยนะครับโพสต์โดยคุณ Shock Skull Radio นะครับ อย่างไรกันบ้างครับสำหรับแต่ละโพสต์ดีๆที่ทาง chocgo dot com นำมาเสนอให้กับทุกๆคนได้รับชมกันเหมือนกันเป็นเช่นเคยนะครับทุกๆคนสามารถที่จะติชมนะครับให้กำลังใจกันได้นะครับสามารถคอมเมนต์หรือสามารถคลิก love นะครับผมจะหยิบเอาคำแนะนำติชมเหล่านั้นมาพัฒนาและก็ปรับปรุงเสมอนะครับคิดถึงทุกๆคนนะครับเช่นเคยครับกิจกรรมบอกรักให้โลกรู้นั้นแต่ละคนยังสามารถที่จะส่งภาพถ่ายน่ารักน่ารักของพวกคุณนะครับมาประกาศความรักให้กับโลกใบนี้ได้รับรู้นะครับสามารถที่จะพิมพ์คำว่า บอกรักให้โลกรู้นะครับในช่อง search ก็จะพบเห็นไพ่โพสต์จำนวนมากๆที่มีคนมาโพสต์เอาไว้มาร่วมประกวดกิจกรรมสนุกๆของทาง chocgo dot com นะครับทุกคนยังมีโอกาสเสมอครับเพราะที่นี่คือ ดับเบิลยู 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 ดอท chocgo dot com สังคมแห่งการให้โอกาสและแบ่งปันคุณค่าร่วมกัน สวัสดีครับ